เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม
Ban a hero.
ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากับเกม Hero of the World หรือว่าเกม Hon นั่นเอง มีการตบมือด้วย เราจะมาเล่นเกม Hon นะ วันนี้จะมาเล่นตัวไหนดีเนาะ นี่แล้วกัน Vindicator เลือกไปเลยอย่าไปรอ
Choose wisely.
เดี๋ยวโดนแย่ง
Clanks.
บอกเลยว่า Vindicator นี่ <laughs> ไม่มีอวตารเลย เฮ้ยร่างนี้มันถูกถูก
Monkey King.
แล้วก็เท่ด้วยนะ ไม่ได้ดูแย่อะไรมากเฮ้ยร่างนี้ก็เท่ยิงปืน โอ้เท่ทุกร่างเลย แต่ไม่มีตังค์ซื้อ อันเนี้ยสองพันกว่าซื้อตัวมันไว้เล่นอย่างเดียวนะสังเกตนะ
Gemini.
ตัวที่ซื้อไว้ เยอะแยะมากมาย ซื้อไว้ทำไมนะก็ไม่รู้ <laughs>
Minus. Kinesis.
โอ้รักหน้า ตัวโปรดผม เลยนะรักหน้าเนี่ยเวลาไปเก็บแต้มนะฮะ
Let's get it on.
บอกเลยว่ายิงขี้หักในอ่ะ
Valkyrie.
ขอแค่มีจอกเกราะ
Ravenor.
จอกเกราะแล้วเพื่อนยืนให้นานๆ บอกเลยเก็บบททีม ขอแค่ยิงฟรี บอกเลย สาเหตุที่ไม่อาจเวลาเก็บแต้มนะ เวลา มันไม่รู้อ่ะ มันจะแหลกอ่ะนะ แค่นี้ยังแหลกเลย <laughs> คือเน็ตไม่ค่อยดีนะ
I alone is no longer enough to protect these texts.
ต้องทำใจ เล็กน้อยถึง ปานกลางถึงมากที่สุด สังเกตนะฮะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ มันปรับใหม่มั้งรู้สึกว่ามีมังกรตรงนี้ผมไปดูคนอื่นเขาเล่นมา แล้วก็จะไปโดหีบสมบัติได้นะฮะ โอเค ผมก็จะเดินไป
Mine is a sacred task.
ขโมยหีบสมบัตินี้สักหน่อยแล้วกัน
Sacred writings preserve me. To the ends of Newerth.
เดินเดิน โอ้ยทำไมมันแหลกๆ เราเดิน ไปเนียนๆ
My journey has only begun.
ไม่มีใครรู้ เนียนๆเนียนๆ เพื่อนเราขอ
To the ends of Newerth.
ลาดหีบ <laughs> มาขโมยสมบัติเนียนๆไม่มีใครรู้หรอก
My journey has only begun. To the ends of Newerth.
เนียน โอ้โห แจ่มมากๆ
My journey has only begun.
โอ้ย ตายเลย
Divine proposition,
ไม่
if only in spirit.
พอเลิก เอ้ย ฝั่งนู้นมันได้ สกอร์ด้วยเหรอ
Mine is a sacred task.
What the fuck
Sacred writings preserve me.
พอไม่เอาละ ทางนู้นไม่ได้สกอร์ด้วยเหรอ อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
Mine is a sacred task.
แล้วมันได้ตังค์ปะ ถ้าได้ตังค์นี่
If I were to fall, there would be none to preserve the Prophet's legacy.
ถ้าได้ตังค์นี่แบบ เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาโด
In the name of the blind prophet.
เต็มบวก เอาช่างมันโดโดไปขอ
Soulless destroyers.
เก็บคีปแล้วกัน
To the ends of Newerth.
โอ้ยแหลก นี่ล่ะ เฮ้ยมันจะ ตายแล้ว
It's time you learned why these writings are so sacred.
โอ้โห
Double damage.
Sacred writings preserve me.
เมื่อกี้เห็นไหม ไฟโคตรเจ็บ
To the ends of Newerth. Sacred writings preserve me. My journey has only begun. Mine is a sacred task. To the ends of Newerth.
ทำไมใครจะเอา
Mine is a sacred task.
เดินกดดันอย่างหนักนะฮะ ระยะตีป้อมสักที
The name of the blind prophet.
บง น่าถูกฆ่ามันได้สกอร์ด้วยนะน่ะ อุ้ย โคตรแรงเลย
Mine is a sacred task.
โอ้โห
In the name of the blind prophet. Mine is a sacred task. To the ends of Newerth.
โอ้โหหาคีย์ไม่ได้อีก
Enough! My journey has only begun.
กล่องสมบัติมันจะขโมยได้เรื่อยๆนะจนกว่ากล่องมันจะหมด
In the name of the blind prophet.
พอหมดปุ๊บก็จะกลายเป็นอย่างอื่นแทน
To the ends of Newerth.
แต่ยังไม่รู้ ว่าคืออะไร
Sacred writings preserve me.
อันนี้ไปฟังคนเขา เล่นมานะฮะ บอกว่าหมดแล้วจะไม่เกิดแล้วนะ
Words of the blind prophet are my defense.
ฮะ ถือว่าเป็นของที่แจ่มมาก
Desecrators will answer to me.
ตีมังกรแล้วได้อะไร อันนี้ก็ยังไม่รู้ อาจจะได้รูน เพราะว่ารูนแบบคองปกตินะฮะ
To the ends of Newerth.
แม่จำไปเลย
My journey has only
ตีสิครับแม่ โอ้ยเสียงมังกรร้อง
Mine is a sacred
ตายก็น่าทีมมันได้สกอร์
It's time you learned why these writings are so sacred.
แจกทำไมวะ
To the ends of Newerth.
จำไว้นะฮะ โดน มังกรตาย
My journey has only begun.
อีกฝ่ายได้ได้คิวนะฮะ จำไว้ไม่ได้ อุ้ย ชิบ
To the ends of Newerth.
เกือบแล้ว ไงเกือบเผลอไปเปิดแชทเนี่ย เล่นเกมแคสอยู่คัด
Sacred writings are a sacred task.
แป๊บ โอเคต่อ
In the name of the blind prophet.
โอ้ยแหลกแหลก แหลก ไม่น่าเปิดแชทเลย
To the ends of Newerth.
แปะ
Desecrators will answer to me.
แปะโอ้โหร้อนไม่ได้ แปะ โอ้โห อีกแล้ว อะไร เนี่ย
Mine is a sacred task.
In the name of the blind prophet.
น่าสกอร์ทีมมันขึ้นอะ แล้วมันได้ตังค์กันปะ ไม่น่าได้นะถ้าได้ก็
Mine is a sacred task. In the name of the blind prophet. The ends of Newerth.
เฮ้ย ทำไมตีมังกี้เลื่อนไม่ลดเลยวะ
Mine is a sacred task.
It only hurts the first time.
In the name of the blind prophet.
แม่งเน็ตเน่าเดียว โอ้ยเซ็งเลยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ๋อ จังหวะนี้นะ ออกมาเป็นรีมาน่าเลย
To the ends of Newerth.
อย่า ไปรอ ทำไม
Sacred writings preserve me.
เคซิสนี่เล่นเป็นใช่ไหม
My journey has only begun.
นี่ไง skill เก็บ creep หน่อย อุ้ย
Serve me.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กดไงเลย
Blind prophet is with me, if only in spirit.
กด ใหม่เลยไม่ไหวละ
My journey has only begun.
มึงไม่ไหวแล้วนะ เออ มึงจะไปตีกัน อย่างนี้มึงก็ตายกัน
In the name of the blind prophet.
รัวๆสิคะแม่
To the ends of Newerth.
ไม่ไหวแล้วนะ จังหวะนี้ ยังไงเนี่ย เพื่อนอย่า เพิ่งเข้า
Mine is a sacred task.
ใจเย็น
Sacred writings
ระวัง
ๆมันมาเยอะ
preserve me.
เปิด skill สอง auto ไปเลย
To the ends of Newerth. Mine is a sacred task. Sacred writings preserve me.
ต้องเติมหรอกมา นา
My journey
มานาเราเยอะเราโว้ยเพื่อน
ระวังนะระวังนะไปแล้วไปแล้วระวังระวัง
โดนคลิปฝั่งตัวเองอ่ะไม่เอาดิ
Prophet. Mine is a sacred task. It's time to learn why these writings are so sacred.
เมื่อกี้บอกอะไรหลังตัวเองแมวดีอะคืออะไรวะ
In the name of the blind prophet.
ไม่เข้าใจ
Mine is a sacred task.
ยกมันให้หน่อยยกมันให้หน่อย
Evil, soulless destroyers, I will see you all purged.
คินิซิสนะ เลวานอนได้กล่าวไว้ว่าคินิซิสยก
Sacred writings preserve me.
มันให้หน่อยเอออะไรประมาณนั้น ว่าตาย หมดแน่เลย
Mine is a sacred task.
เฮ้ยมันโกงได้บวกกลางน้ำเงี้ยแล้วก็ไปจัด มังกรมาเลย
To the ends of Newerth.
จะโหดมากนี่อัพหนึ่งนำเลยจะได้แรงๆ
Sacred writings preserve me.
เพื่อ อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มีคนอัพสามนำนะตัวนี้
In the name of the blind prophet.
แนะนำสามหนึ่งแล้วก็อันติแล้วก็ skill สอง
My journey has only begun.
ต่อ
ระวังระวังมาแล้ว
To the ends of Newerth.
มาแล้วมาแล้ว น่ากลัวน่ากลัว
อันตราย
บอกเลยว่าไฟแหละ
เฮ้ยทำทำไมมันมันไอ้นี่ มันโดนคลิปฝั่งตัวเอง
Mine is a sacred task.
มังกี้มังกี้ไปไม่ใช่หรอมังกี้ทีมมันไม่ได้ทีมเรา
เออที่มันไป <coughs> ที่มันไปนะฮะไม่ได้ดูแมปเลยล่ะถามแปลกๆไอ้บ้าเลย
To the ends of Newerth.
ไอ้บ้าเลย
Sacred writings preserve me.
ไปจะไปขโมยตังค์ นี่แหละโอ้โห ช้าไปหน่อย
Mine is a sacred task.
เนาะ อ๋อ skill ไม่โดนอีก เออแต่ก็ได้อยู่แหละมั้ง
Mine is a sacred task.
Humiliation.
นี่แหละ
In the name of the blind prophet.
โอ้โห ของเรา
Sacred writings preserve me.
Double damage.
Mine is a sacred task.
ทำไมทำอะไรเพื่อนเราเหรอ
Sacred writings preserve me.
หึโอ้โห มีน้ำตกด้วย สุดยอดไปเลย
เข้าเลยแล้วแล้วเปิดให้แล้ว
Mine is a sacred task.
เอาปักขึ้น what the hell
Grant me some time before I do that.
มันหนีไปนู่นแล้ว
Sacred writings preserve me. Grant me some time before I do that. My journey has only begun. In the name of the blind prophet. Mine is a sacred task.
โอ้โห
Sacred writings preserve me.
นี่ไงล่ะ แหม
Mine is a sacred task.
นี่ โอ้ ตัวปลอม โอเค ไม่เป็นไร มา นาเราเยอะ
Mine is a sacred task.
เราไม่เครียด กิวดักนะ
My journey has only begun.
โอ้ย แรงมาก บอกเลยแรงมาก
Blind prophet.
นี่อันติ อันติสวยงามมาก แต่คงจะไม่พอ
My journey has only begun. Mine is a sacred task.
โอ้โห มันเกือบตายทุกตัวเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ยโอ้
In the name of the blind prophet.
ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 เมื่อกี้มันแหลกมาก
Mine is a sacred task.
เมื่อกี้นี่ อะไรไม่รู้แตกเต็มพื้น เลย
My journey has
ถ้าไหนมีใบดัดนี่ชอบเป็นแบบนี้นะ
Invisibility.
ใครเล่นใบนัดเนี่ยอย่าให้รู้นะเนี่ยแหม
In the name of the blind prophet.
<laughs> อย่าให้รู้จะไปตีถึงบ้านเลย ไม่ใช่ <laughs> จังหวะนี้นะครับ
Sacred writings preserve me.
เราก็ อืม <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเติมเลือด
To the ends of Newerth.
ออกมา สู่โลก ภายนอกนะฮะ
My journey has only begun.
ออกอะไรชิ้นแรกแล้วจะไม่ออกของที่มันเป็น support นะ
Sacred writings preserve me.
ไม่โหด เดี๋ยวไม่ โหด
In the name of the blind prophet.
แล้วจะออกเป็นดาบเวทนะฮะ ดาบเวท โหดมากบอกเลย ดาบเวทแล้วก็ตี แล้วก็ดูด ดูดเลือดมาเท่ากับดาบเวทมา ไม่รู้อะ เดี๋ยวออกดาบเวทมาก่อนชิ้นแรกเลย แล้วก็ออกดูดเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันขึ้นออฟเอฟเฟกต์หรือเปล่า
My journey has only begun.
ถ้าไม่ขึ้นก็ใช้ได้
In the name of the blind prophet.
นะฮะ
To the ends Of Newerth.
เปิด skill ดักก่อนเลย แล้วเดินมาทำไม เมื่อกี้เมื่อกี้เตรียมแล้วเมื่อกี้เตรียมแล้ว มันเห็นเราไม่มี skill สามแล้วไง
In the name of the blind prophet.
แล้วกาลีน่าใครก็ทักแชทมาเยอะแยะวะเนี่ยนะ ขออภัยด้วยนะที่เอาโลกภายนอกมาเกี่ยวกันในเกม นะครับ
In the name of the blind
อัพสามเลย
Sacred writings
มาแต่อีกหนึ่งก็น่าจะบวกกันแล้ว ถ้าเราไม่โดนเปิดก่อนก็น่าจะสบายวันติช่วยเพื่อน
My journey has only begun.
โอเคกดอันติเลย สวยงามมากกดอันติสวยงามมาก
My journey
สวยงามมากเลย เก็บไปถึงสามเรียบร้อยหนึ่งศพ
To the ends of
ไว้อะไรเพื่อนเราด้วยนะฮะ
In the name of the blind prophet.
Gets the double!
เอาอีกเพื่อน
In the name of the blind prophet.
โอ้โห แมงมุมกัดอยู่ยังไง ตายอยู่แล้วแหละ เราขอแล้วกันอ้าวอดแดกอีก นี่ล่ะเราขอแล้วกัน ทำไมแข้งทำไมคิดตีสู้เราได้หรอ
Invisibility.
นี่รีมานาไปหนึ่งที
Sacred writings preserve me.
เอาดิ
Sacred task.
นี่ล่ะโดนแล้ว โอ้ skill หนึ่ง
My journey
แรงมาก
only begun.
นี่ตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Mine is a sacred task.
ยัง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 ไม่จบแค่นี้ ฟิน
Homicidal.
ฟินสูงแน่เลย ไปดีกว่าเดี๋ยวตายแหมซามากแหมมาดูของแนวทางคนคนอื่นนะเขาจะออกอะไรกันหาคอนเบดนี่ไงโอ้แท็กใส่นี่ก็โหดนะออกหาคอนเบดเนี่ยโนสโตนกันมังกี้กระโดดกันสูงน่าจะ work นะ ท้ายเกมน่าจะต้องออกอะแต่รอไว้หลังๆเหมือนกัน ตอนแรกๆไม่ค่อยอะเพราะว่า skill ล็อกตัวไม่ได้เยอะมาก แต่หลังๆก็ไว้กันมังกี้เข้าก่อนเพราะเราจะยิงแรงมาก ถ้ามันเข้าเราก่อนอารักหน้าก็จะได้ยิงฟรีนะก็ถือว่าแจ่มอยู่
Diva.
อารักหน้าก็แรงนะ แบบกายภาพเราแรงแบบเวทเนี่ย
My journey has only begun.
แต่เราแรงแบบกายภาพก็ได้แหละ แต่แบบเวทเราแรงกว่า ถ้าเราใช้แบบเวทอะมันจะแรงกว่า อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บหนัก
Only begun. Sacred writings preserve me.
แรงมาก
The ends of Newerth.
ดักเลย ไปไหน
Sacred writings preserve me.
Mine is a sacred task. Sacred writings preserve me. In the name of the blind prophet. My journey has only begun.
เนี่ยวาง skill ดักไปเลย
Sacred writings preserve
ขอกลับนะฮะอย่าไปอยู่ กด ulti ช่วย เพื่อนบวกเลย เพื่อนทำไมอุตส่าห์กด ulti ช่วยทำไมเพื่อนอ้าว
My journey has only begun.
กด ulti ลืมเดิน Hon Blade ชิ้นแรกแน่นอน ตีช้าไม่สนเราตีหนัก ตีแล้วมันบวกอะ
Sacred writings preserve me.
skill สองนี่ตีโคตรแรงเลยนะ
รีเจนรีเจนรีเจน
ตอนนี้ผมเอาคนตัวที่ออกหาหา Hon Blade แล้วคุ้มนะ
In the name of the blind prophet.
ผมว่า มันโหดมาก เล่นแมค carry นี่โหดอยู่
My journey has only begun.
Vindicator เนี่ย มี skill หนีหนีมันมันไม่ได้กึกแนวหนีอะแบบใช้ล้างอีกฝ่ายแม่มาเข้าเราได้อะ
In the name of the blind so sacred.
ประมาณนั้นโอ้แข็งแค่ ตายอะแต่เราแต่จะไม่มี
My journey has only begun.
skill ตามเขานะ
Hot streak. Double tap.
ตายแล้วเนี่ย
My journey has only begun.
เพื่อนฆ่ามันฆ่ามันให้ได้เราสายยืนรอให้ได้ตั้งนาน ว่าเพื่อนเราตายเองนะไม่ได้เลยเรียบร้อยดูดูละ
Solitude will not hold the demonic lord at bay.
<laughs> หมาก็ตามไปด้วย ความหิวโหยอีสปอร์ตนะฮะ
I must fight.
แต่ก็ไม่ได้อะไร กลับมา
Mine is a sacred task.
เฮ้ย เฮ้ยหมาเอาเรื่องวะ แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาอยู่ดี
Sacred writings preserve me. Mine is a sacred task. To the ends of Newerth. Sacred writings preserve me. My journey has only begun.
อ้าวชิบหายไม่โดนอีกไม่เป็นไร
Sacred
มานาเยอะ skill cooldown เร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
to the ends of Newerth.
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยแม่งไม่น่าเดินขึ้นมาเลยเจ็บ เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ เจ็บมาก
Evil soulless destroyers, I will see you all perish.
skill เคลียร์ creep ไปอ้าวชิบ
In the name of the blind prophet. To the ends of Newerth.
ยืนให้โดนได้ยังไงวะเรียกว่าน้องมาปนกล่อง
My journey has only begun.
นะแล้วมันก็ยืนให้ให้มันมาเนาะ
Sacred writings preserve me.
หมานี่แหละของมันเนี่ย โหล
In the name of the blind prophet.
เอามาดิมาดิ
To the ends of Newerth.
เข้าดิโอ้ยเฮดอะ
In the name of the blind prophet.
มันจะเอาเรา
Mine is a sacred task.
Double tap.
โอเค
My journey has only begun.
โอเค
In the name of the blind prophet.
อ่า
Sacred writings preserve
เรียบร้อยแล้วล่ะ แหมเข้ามาอย่างนี้ก็ตายสิครับ
Absolutely spiffy. Poor blighters.
โอเคหาคอ นเบดได้แล้ว
My journey has only begun. Desecrators will answer to me. In the name of the blind prophet.
Double damage.
Mine is a sacred task.
แบะอ๋อเห็นไหมมันจะตีเหมือน skill สองอย่างเดียวอ่ะ แต่มันจะติดผลฮาคอนเบดด้วย ทำให้โคตรแรงเลยนี่ไงล่ะ
Now then.
นี่ไงตีโคตรแรงอ่ะบอกเลยขอแค่สองทีสามทีสี่ที หลายทีกันไปละ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
The ends of
โอ้ยลักหน้า แรงมาก
Exile alone is no longer enough to protect these texts.
Gets the double!
Desecrators will answer to me.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้ยเดินทางนี้ตายแน่
In the name of the blind prophet.
เลย ทางนี้ดีกว่า
My journey has only begun.
นี่ ออกอะไรต่อดีเนี่ย
Sacred writings preserve me.
เออออกดูสโตนก่อนก็ดีนะฮะมันจะได้เด้งเลือดเด้งมานาหน่อย แล้วก็เลือดเยอะหน่อยนะฮะผมว่าออกก่อนก็ดี ถือว่าได้อยู่
Gets the double!
แต่เอาดูดเลือดใหญ่ก็ดีนะมีขวานมันมีส่วนประกอบของขวานของฮาร์ดอะเลือดจะได้เยอะๆ
Journey has only begun.
skill สามฟรีเลย
Freaking machine! Hat trick coming out!
แต่ก็ ตายอยู่ดีแหละเลมอนอเราโหดขนาดนี้
Time and time again!
My journey has only begun.
เตรียมเตรียม
The ends of Newerth. In the name of the blind prophet.
Who's on top now?
Mine is a sacred task.
โอ้ขอโทษ
Ultimate Warrior.
เดี๋ยวเสียงมันอาจจะ กี้ผมไปโดนเตะโดนไหม
The ends
จะเรียกว่าเตะเอามือไปปัดโดนไหม เออเรื่อยๆแค่นี้เดินมาทำซ้ำเสียง โอ้ เฮ้ยปักปัก
Regen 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 เดี๋ยว regen ดิ Mine is a sacred
ดีเจนไหน เราขอละกันนะนาย
Name of the blind prophet.
Generation.
Sacred writings preserve me.
โอ้โหไม่โดนใครเลย
The ends of Newark.
เสียใจเนี่ย
In the name of the blind prophet. To the ends of Newark.
ที่ว่ามันทับกันก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกออกแล้วมันตี แรงมากอะเปิดพร้อม skill นะ
In the name of the blind
ทำไมเมื่อกี้
Mine is a sacred task.
ทำไมโอ้ยโดนตีตายก่อนไอ้ บ้าเอ้ย
Can't touch this.
ไม่เอาเลย
Fabulous.
ผมเล่นแบบไม่ตั้งใจมากจังหวะนี้แค่จะมารีวิวแมปนี้ให้ทุกท่านดูนะฮะ
May the sacred writings
สังเกต ป่าสวยงามมาก
aid in my battle.
มันไม่เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนป่าเปลี่ยนตรงบ้านนี่
Sacred writings preserve me.
เออเปลี่ยนตรงเนี้ย <laughs> ใช่ป่ะหรือว่าแบบเดิมมันมีแล้วน่าจะเปลี่ยนโอ้ย
Mine is a sacred task.
นี่ไงวินวอล์ก
Sacred writings
Invisibility.
the ends of Newark.
Homicidal.
เลยเลยเพื่อน
Mine is a sacred task.
เราเป็นกำลังใจให้ถึงเวลเราจะ
Poor Blighters.
น้อยกว่าพวกนาย
The name of the blind prophet. The ends of Newark.
แต่เราตีแรงมากเลยอ่ะเออ
Beamer.
ถึงจะตีช้าแต่ตีแรงบอกเลย
Fabulous. Diva. It's a three-way.
Sacred writings preserve me. My journey has only begun.
อย่าแย่งเราสิ
Sacred task.
โน แทง
My journey has only begun.
Macho.
Sacred writings preserve
โอ้โห
Can't touch this.
รุนแรง
to the ends of Newark.
รุนแรง
My journey has only begun.
มันส่งมังกี้มาฆ่าเราแน่เลยอ่ะเก็บเพจดีกว่า
To the ends of Newark.
อืม
Haste.
Mine is a sacred task.
เด้งเรื่องนี้แล้ว ตีไปเลย โอ้ skill
Savage.
สวยงามมาก
Ooh. Domination.
มีการโดดหลบด้วย
Fabulous.
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย
In the name of the blind prophet. My journey has only begun.
นี่นี่นี่กวนตีนไปกวนตีนไป
Mine is a sacred task.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี่ล่ะเจอ บอกแล้วเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเออ
Sacred writings preserve me.
เพื่อนเราเยอะ ต่อไปเราจะออกเป็นอะไรดี
To the ends of Newark.
Homewrecker.
ไม่ออกละไอ้อัก ไรข่าวอะออกวิงโบ
Can't touch this.
Regeneration.
เลย ต่อไปนี่ต้องวิงโบแล้วแหละแหมมีสายไหนเขาออกกันบ้างเนี่ย ยิง hard carry โอ้สายนี้
Mine is a sacred task.
เอาวิงโบนะโอเคไม่ออกกินจูโร่นะออกวิงโบ
In the name of the blind prophet.
ดีสุดแล้วผมว่ายืนตีชิวๆวินวอล์กไม่ ต้องขอแค่ตี
Three kills already? Time and time again.
เราเราไม่เน้นหนีเราเน้นยืนตีนะยืนเท
Superstar!
skill ลง แบบ
Can't touch this.
skill play นะ
My journey has
Blighters.
นายนายเปาคงไหม
only begun.
ทำไมมันจะมารอแย่งเหรอ
Sacred writings preserve me.
หรือว่าจะแบลด้วย
In the name
แล้วมึงนี่รัดกูอย่างนี้แหละหล่ะ
Now then!
Mine is a sacred task.
นะ ไอ้เมื่อกี้ไอ้หมานี่มันยิงมาตั้งนานไหม มาถึงฟิ
Sacred writings preserve me.
ว headshot บอกเลย ยอด บอกนึกว่าเคาน์เตอร์
Word of the blind prophet.
นี่
Righto!
สองทีครึ่งหลอดอะแรงมาก
Absolutely spiffy!
Mine is a sacred task. In the name of the blind prophet.
นี่ล่ะแรงมากแรงมากแรงมาก
Steady on, old chap.
ถึงจะตีช้า
Splendid!
Grant me some time before I do that.
แรงมาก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  แรงมากโอ้โห
Quite right. Marvelous.
Legendary. Double tap.
Payback's a bitch.
บอกเลยว่าแรงมาก ผมว่าขายรีมาน่าได้แล้วล่ะคงไม่ต้องใช้แล้ว
Blind prophet is with me, if only in spirit.
รีมาน่าหรือรีมานาก็ได้นะผมเรียกรีมานาแต่คนอื่นเขา เรียกรีมาน่า
My journey has only begun.
เอาจริงๆยังไงก็ได้นะมันแล้วแต่คนเรียกเอาแค่เข้าใจตรงกันก็พอ
Time and time again.
In the name of the blind prophet.
มันเป็นภาษาพูดคือภาษาที่ต้องการจะสื่อสารนะฮะ
Sacred writings preserve me.
หลายๆคลิปของคนดังๆหรือคนคลิปเม้นเยอะๆเงี้ยเขาอ่านดูนะบอกว่าพี่ก็อ่านอย่างนี้อย่างนี้แค่สื่อสารแล้วเข้าใจว่าเป็นไอเนี้ยก็พอแล้วนะจริงๆเอาให้ทุกคนเขาเข้าใจอ่ะ
Desecrator will answer to me. Mine is a sacred task.
คุณบอกได้ก็แสดงว่าคุณเข้าใจเหมือนกันนะ
In the name of the blind
ตามนั้นเลยครับ ไม่ต้อง skill สามอ่ะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเอาให้โดนตัวมันก็ได้เอาไว้ตรงกลางเพื่อนอ่ะ
Superstar! Can't touch this.
เพื่อนเราอยู่ตรงไหนก็ใช้ดักมันไม่ให้มันกล้าเข้าเพื่อนเรา
In the name of the blind prophet.
จริงแค่นั้นก็พอแล้ว
Superstar! Fabulous! Can't touch this.
Absolutely spiffy!
Superstar! It's a three-way!
นี่เรายิงโบแล้ว
Poor Blighters.
The ends of Newark.
สองทีนี่แรงนะ
God save the Queen! Hellborn wins!
Superstar! Unicorn Stampede!
จบแล้วอ่ะ
Can't touch this!
เออสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย